เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นคะทุกคนค่ะ แม่คือเกิดอะไรขึ้น
ก็ยังไม่รู้แน่ชัดค่ะ ก็รอดูก่อนว่าเขาจะอันเนี้ยเดี๋ยวรอดูสักพักหนึ่งก่อน
วิ่งโหดไล่เขานั่นเองนะ
ลูกคือมึงสิอยู่ กูบ่ได้เฮ็ดแล้วคนท้อง
คน
ไปใส่ นั่งลง
นั่งลงนั่งลง
นั่งลง มึงนั่งลงบ่นั่งกูเตะ ไอ้แล้วยังไม่ให้ลูกกู
นั่งลงนั่งลง
มึงนั่งลง
มึงนิ่งมึงนิ่ง
มึงล่ามลูกสาวหนู
ลามเด็กน้อย
เอาเฮ็ดจังใดล่ะบาดนี้
ไปลูบขาลูกหนูลูกหนูนั่งน่ะมันไปคุ้มมีดลูกหนู
เอาพี่น้อง เป็นหยังล่ะฮะนี่
มันจะกินตีน
เขามาได้จังใดซื้อบัตรอยู่บ่นี่เขามานี่
หนูบ่ฮู้
บ่รู้ครับบ่รู้
เดี๋ยวนี้หนูบ่ยอม
เขายังไม่ได้ขายบัตร
นั่นไงยังไม่ขายบัตร
เขาขายแล้วแต่เมาไม่ยอมไม่ยังไม่ได้นี่กับเขาเขาเข้ามาเขามาเช็คเอาบัตรหมดแล้วแต่
บอก
เอา
มันยังไม่รู้ว่ามันจ่ายหรือยัง แต่หนูไม่ยอม
ยังขึ้น คนเมาลวนลามเด็กหน่อยว่าซั่นพี่น้อง
เด็ก12 ปี
เด็กน้อยแค่12 ปี
13 ปี
12 13บ่รุ่นลูกข่อยเป็นต้นนั่นน่ะ
13 ปีโซเฟียตอนนี้รุ่นโซเฟีย
เฮ้ยบ่ได้เด้ออย่ามาบ่ายลูกข่อยเด้อข่อยนำเลย
หนูให้น้องนั่งอยู่นั่นนั่งหาอยู่นั่น
บ่ยอมครับบ่ยอมแล้ว
โอ
บ่ยอมอยู่เดี๋ยวนี้
้ยไม่ค่ะไม่ยอม บ่ได้เด้สิเมาสิหยังกะจางยาจะแท้นะมื้อนี้
อย่าครับ ตอนนี้แม่นสร้างเมามืออื่นก็คุยกันแล้ว
กูนับกูพยายามนับหนึ่งไอ้หอดสิบแล้วนะมึง
เมากะสิบ่ปานใดค่ะพี่น้องเบิ่งทรงแล้ว
ตัวนี้ผมโทร
นับไอ้หอดสิบ
โอ้ยขยัวหาอยู่ใส่สมุดที่มันอยู่นี่
สาม
น่ามันสิ
ขอยบ่เอา
ขาย
เดี๋ยวผมจัดการเอง
เดี๋ยวรอเสียงประกาศนะคะ
อีกโดนจีบ่
บโดนเนี่ยเขาซาวเช็ค อีหลาคืน
โอ้ยอีหลา
แม่นอีหลาคืน
กูบ่ฮักมึงเป็นไผมึงไม่ก็ลูก
ใคร พวกเจ้าที่แอดมินที่บ้าน ใครซื้อบัตรให้พวกเจ้าบ่เข้าไปใคร
เด็กน้อยไปใส่ล่ะคุณแม่
บ่
หนูเอานอกไปนั่ง
ป้าก็บ่ได้เบิ่ง
จะเป็นแอดมินข
กันพุ่นละ
ใครบ่ได้เบิ่งสองเดือน
องวงอีกทีหนึ่ง
โทรไปหาหนูจังโทรทั้งไห้
ใครอยู่ประเทศลาวเขาบ่ได้เบิ่งสองเดือน
เอาไปตะเลือดโตนแท้เด็กน้อย
หมายถึงว่า
หมายถึงว่าเขาไปแล้วมันเด้งออก
สั้นเถอะเนาะ
มันบ่
เขาไปเด้งออกคล้ายๆเขาบ่ส่งลิงก์ให้นะ
อืม
บ่ได้เบิ่งเลยเมียด่า
บริษัทก็ลองอัน ก็ลองทักแช
อันนี้รอ
ทย้ำเพิ่นไปเบิ่ง
หาตำรวจอยู่บ่แม่ตอนนี้
ค่ะตำรวจจะโทรเอิ้นหน้ามาอยู่
อ่า
อืม
เป็นหยัง เป็นหยัง
ลวนลามเด็กน้อย
เฮ็ดงานอยู่นี่อยู่แหม
อืม
มาคิดบ่หอดไหนคือว่ารีบเปล่า
เล็กน้อยใช่เล็กน้อยพวกเจ้า
เด็กบ่เด็กน้อยมาเบิ่งหมอลำนี่ล่ะ
เฮ็ดจังได๋เขาไม่กวาดเขาบ่
จ้ะ
ไอเด่นหน้างานเนี่ย
อ่า
เขาให้คนละจักขวดเลย
คนละ1ขวดครับ
บ่แจกฟรีให้ใครกินน้ำก่อนเพียงแจกฟรีกว่านึงก็ซื้อกว่านึงก็ได้
<chuckles> เพราะเดี๋ยวเพิ่นต้องถ่ายรูปส่งงานนำ ก็เลย <laughs>
ใครซื้อกว่านึงก็แจกฟรีอีกกว่านึงตัว
มันบ่มีขายเดะมีแจกอย่างเดียว
ต้องบอกว่าด่วนว่าหน้ากับมีงาน
แต่อยากคนละก็จะบ่ได้กิน
ได้กินปฏิประกาศลูกโลดแล่นเลย
กูบ่ให้มึงลูกถึงรอบนี้กูเตะแท้ คาหมอลำกูใจายให้มึงก็ได้แต่กูเอามึงหลายคนคาหมอลำ คนขาลูกกูมีขาหลายคนมึง
ครับพี่น้องครับ บรรยากาศ
กูก็คิดเห็นแก่หน้าอายกูอยู่ดีแล้วกูก็ส่งมึงไว้
ไปพัสลีก็จะมาลงนี่ละปีใหม่
ปีใหม่บ่พ่อ
เด็กน้อย13
คือว่าเห็นแต่ว่าว่ามา
ไปนั่ง
เห็น
แต่ว่าก็ยอมรับ
เลยบ่อยากเห็น
ที่เขาจ้างมารับเนาะบ่แม่น
ไปดูน้องนี่พี่วิวพี่หอมไปดูพี่ดิลูก บ่หุ่นจักของน้ำมือกัน
ไปเข้าห้องน้ำแล้วก็
บอกน้องอันไปรอบบอกน้องอันมาน้องไป
น้องอันไปอาบน้ำแล้วก็แต่งตัวมาน้องอันถึงมาเก็บบัตรอยู่นี่
เดี๋ยวบัตรเดี๋ยว
น้องอันนั่นน่ะ
พี่วิวพาน้องไปนั่งข้างรถตู้ก็ได้ลูก ไปนั่งข้างรถตู้เด็กมันไม่เป็นไรหรอกลูก
พี่น้องเอ้ยบ่คิดว่าสิมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
เดินไปข้างกำแพง
อยู่หน้าเวทีเลย
ได้ แต่ว่าบารับลงความปลอดภัยกับมัน เอาตี เตะคือเตะ มึงลูกกูเตะแค่นั้นล่ะ
เนี่ยน้องวิวนะกันนั่นไม่ยากเบิ่งแป๊บเดียว ต้องหอมเดี๋ยว
กูพยานซ้ำคนซ้ำ โทรหาเจ๊เลย
เดี๋ยวให้เพิ่นเคลียร์กันก่อนครับพี่น้องคะเดี๋ยวพาไปเบิ่งบรรยากาศหน้าเวทีท่าเนาะนะคะเราก็บ่คิดว่าสิเกิดเหตุการณ์แบบนี้เนาะพี่น้องคะต่อไปนี้เด้อผู้ใดมีลูกมีหลานนะคะสิมาเที่ยวว่าสิกินเมาส่ำใดก็ช่างสิ่งที่สำคัญต้องอย่า ละสายตาจากลูกจากหลานนะคะเพราะว่า มันบ่รู้ว่า เหตุการณ์นี้มันสิเกิดขึ้นยามใดและมันสิเกิดขึ้น อั่น มาแบบใดนะคะ บางเทื่อเราเผลอแป๊บเดียวนี่หลงก็มีเดะค่ะ เด็กน้อยหลงลูกหลานเราหลงไปก็มีเดะค่ะพี่น้อง นะคะม่วนได้แต่ต้องมีสติม่วนได้แต่ ต้องห้ามปล่อยปละละเลยลูกเต้าลูกหลานเหลนโหลนเด้อ อืม คุณแม่พากันกินข้าวหน้าร้าน จ้า <laughs> จ้า คะ คะ จ้า อันนั้นตอนกลางวันค่ะ <laughs> จ้าคันกลางวันก็สิอีกแบบ นี่ค่ะบรรยากาศหน้าเวทีนะคะพี่น้องค่ะ วันนี้นะคะ บัตรราคา120 บาทนะคะ มาให้กำลังใจกันเยอะๆนะคะ เนี่ย มาสิมานั่ง มาสิมานั่งหมองนี่ปูสาดแล้วโอ๊ย มาสิเอาเก้าอี้มานั่งนี่
นี่ล่ะพัด
มาซะ
พัดตอนนี้แม่เนี่ยลูก
<laughs> นั่งต่อหน้านี่ไหม เออเอา เออ อ่ะเดี๋ยวพาเบิ่งบรรยากาศหน้าฮ้านกับพี่น้องค่ะ <laughs> หา บ่หาหนูกินสบู่ <laughs> สบู่อิงอ่อนอันนี้สบู่อิงอ่อน <laughs>
เจ้ามาบ้านดูไงแม่จำได้บ่
จ้า
เออ ป้าลำ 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 ลำ ลำ ไก่คูณ
<laughs> นี่ค่ะโอเคพี่น้องค่ะเดี๋ยวคลิปนี้ไว้สนิทก่อนนะค่ะเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ อย่าลืมกดติดตามค่ะช่องคำคุณโมมี่ official ค่ะ และสำหรับคลิปนี้ต้องลากันไปแล้วนี้ค่ะขอบคุณแล้วสวัสดีค่ะ